สวัสดีครับวันนี้เราก็มาส่งนะครับสมุนไพรจีนโหย่งเหิงให้กับนะครับน้าฉลองมาเกิดนะครับตรงนี้ที่หน้าพระลานใช่ไหมครับน้าหลอง
ใช่นะพระลาน
หน้าพระลานสระบุรีนะครับก็จะสัมภาษณ์น้าหลองนิดนึงนะครับก็เมื่อก่อนน้าหลองมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับอะไรครับ
อืม ก็เกี่ยวกับไต เบาหวานไตเบาหวานของ
เป็น
ไขมัน
เบาหวาน เบาหวานความดันไขมันโอ้โหเรียกว่าครบเซตเลย
ใช่ ใช่
แล้วก็
ครบเซตเลย
กินพอ
ก็ เริ่มต้นมานะก็กินยาตอนแรกมันเป็นอยู่ไตอยู่ในช่วงระหว่าง1.4 1.4
อ่า ครับ
พอกินยาไปเหมือนยามันขับก็จะเป็น 1.5นิดนึงขึ้นมาพอกินไปนานๆเข้าตอนนี้ไตเหลือ 1.2
อื ม โอ้โหค่าไต 1.2นะครับจาก
ไตใช่ไตมันดีขึ้น
1.5คือเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ก็เริ่มเสื่อมแล้วหมอบอกว่าไตเริ่มเสื่อมแล้วแต่ยังไม่ถึงขั้นกินยา
อืม อ๋อ
แต่กินโยงเหิงไปเรื่อย
ครับตอนนี้น้าหลอมดื่มโหย่งเหิงมา นานหรือยังครับตอนนี้ได้ประมาณ
ๆประมาณปีเศษๆนะ
ปีกว่าๆนะครับก็
ปีเศษ
วันนี้ก็ ดื่มแล้วก็สุขภาพดีขึ้นนะครับเบาหวานลดลงแล้วก็ที่สำคัญคือไตนะครับค่าไตลดลงด้วย
ๆสุขภาพดีขึ้น เบาหวานลดลง ใช่ แต่กินนี่เพื่อไตแท้ๆเลยนะ
ใช่ <laughs> โอเคนะแล้วก็
ไตให้ไตดีขึ้น ไตเราแย่ก็คือแย่
ใช่แล้วก็ติดตามน้าหลองมานะครับดูแลน้าหลองมาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็น้าหลอมก็ซื้อโหย่งเหิงนะครับในราคาสมาชิกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
สมัครกินในราคาสมาชิกเลย
ใช่
นะครับวันนี้ก็ซื้อไปนะครับสมัครมีคนสมัครด้วยแล้วก็ซื้อไปหนึ่งเซตด้วยวันนี้
ใช่
รู้สึกว่า ซื้อโหย่งเหิงด้วยแล้วก็มีเขาเรียกว่าคอมมิชชั่นกลับคืนด้วยนะครับ
ใช่ใช่
วันนี้ก็ซื้อไปหนึ่งเซตนี่ รับคอมมิชชั่นเท่าไหร่ครับ
2,000 บาท
โอ้โห2,000 บาทนะครับสุดยอดมาก
2,000บาทวันนี้ 2,000 บาท
อันนี้หลอมก็ได้คืนคอมมิชชั่นจาก โหย่งเหิงของเราใน JC เรานี่ประมาณ เป็นหมื่นนะมั้งครับที่จำไม่ผิด
ได้แล้วได้
น่าเป็นหมื่นนะครับ
ได้เป็นหมื่น
ที่ว่าบอดูให้นะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าได้ทั้งสุขภาพด้วยแล้วก็ยังมีครับคอมมิชชั่นกลับคืนด้วยเลยนะครับเพราะว่าของเราก็สะสมคะแนนนะครับแล้วก็มีเงินเขาเรียกว่าปันผลกลับคืนด้วยโอเคนะครับวันนี้ก็ขอให้น้าหลอมนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับอันนี้มั่นใจโหย่งเหิงไหมครับตอนนี้
ใช่ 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 มั่นใจดีไม่มั่นใจไม่สั่งมั่นใจ
มั่นใจมาก นี่
มั่นใจ
อันนี้ประสบการณ์จริงเลยนะครับ
ใช่ใช่มั่นใจไม่มั่นใจไม่สั่ง
อ่า โอเคนะครับท่านใดอยากรู้ว่าน้าหลอมดื่มจริงไหมดีจริงไหมนะครับมาแวะมาได้ที่ไหนครับ
หน้าพระลานชุมชนเขาแผนกใต้
หน้าพระลาน ชุมชนเขาแผนกใต้นะครับโอเคพบกับตัวจริงสิ่งจริงเลย
ใช่ ใช่
นะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอให้น้าหลอมสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ